ไปแวะปั๊มซื้อน้ำมาสักแก้วติดแขนมึงแน่นอน เข้ามากันอีกหนึ่งลำครับผมนะกับสุดหล่อของเรา MG Extender นะครับผมวันนี้ได้ตัวขับ 4 ไปด้วยไมล์แท้ๆอยู่แค่แสนกว่า แล้วก็เจ้าของมือเดียว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับผมนะคันนี้ได้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งใหญ่ๆคาดด้วยโลโก้กันนะครับผมนะไฟเลี้ยวก็เป็น LED เรียบร้อยเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบครับผมนะอันนี้เป็นรถยกสูงครับผมนะก็เลยติดตั้งยาง AT มาให้ของ Hankook นั่นเองหรือว่า All Terrain จะทางดำข้างได้ทางฝุ่นก็ดีไปได้หมดครับผมวันนี้เป็นยางปี 23 กันเลยทีเดียวนะมาในซีรีส์265 60 ขอบ 18 นะครับมาเซ็นเซอร์รอบคันจริงๆนะเห็นไหมเซ็นเซอร์ลามถึงด้านข้างเลยนะคันนี้มีซุ้มล้อให้เรียบร้อยครับผมนะมีระบบ iSmart สั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกก็มีมาให้มีบันไดยกสูงนะครับนะส่วนประตูคู่หน้าเป็นประตู keyless แล้วก็มีกันสาดมาให้ครับผมนะ Use for Extender สติกเกอร์ข้างๆเป็นลาย camo ครับผมนะแล้วก็ย้ำเลยนี่เป็นตัวขับ4นะครับผมนะมี roll bar ให้เรียบร้อยก็มองหลังก็มีเซ็นเซอร์หลังก็ได้นะครับผมนะและที่สำคัญคันนี้ไม่เคยขนของหนักครับลูกค้า liner ไม่สึกนะครับผมอาจจะมีค่าฝุ่นนี่คือตามการใช้งานนะอันนี้เรื่องปกติแล้วขอแจ้งไว้ก่อนไปดูภายในกันดีกว่าว่ามันจะสวยเหมือนที่ผมโม้ไว้หรือเปล่ามาต่อในส่วนของภายในกันบ้างครับผมนะขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นพวงมาลัยนั่นเองนะจะเป็น multifunction มี cruise control จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่นะมีคำสั่งเสียงอัจฉริยะได้ด้วยนะครับผมและฝั่งขวามือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงปกติและหน้ามาอยู่แค่130,000เท่านั้นเองนะส่วนข้างหน้าเจ้าของเขาเอาถนอมไม่ถอมดูแค่คอนโซลหน้าแม่งยังไม่ให้แดกเดียเลยนะครับผมนะติดมาให้เรียบร้อยติดตุ๊กแกแต่ใครไม่ใช้ใครไม่ชอบบอกครับเดี๋ยวออกให้ไม่ใช่ปัญหานะข้างหน้าก็จะเป็นแอร์แบ็กตัดลงมาเป็น soft touch ตัดเดินด้ายแดงลายสปอร์ตตัดด้วยสีอลูมิเนียมนะเก๊เก็บของใช้งานได้ไม่มีแตกไม่แตกหักนะจ๊ะส่วนแอร์มันได้ด้านหน้า4สล็อตแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนส่วนจอเป็นจอ touch screen ครับผมนะมี navigator รองรับเป็นภาษาไทยเรียบร้อยสามารถซูมออกมาได้ยันนอกโลกเลยครับลูกค้านะนี่มี hotkey ให้ใช้ครับไม่ว่าจะเป็น camera home volume นะครับผมนะเพิ่มเสียงลดเสียงก็ control ได้จากนี่ก็ได้เช่นกันนะไอตัว hotkey มีโหมดให้ eco mode power mode รวมไปถึงการหนองนอกเลนนะครับผมนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี traction control มีโหมดลงทางลาดชันแอร์เป็นระบบ auto เรียบร้อยนะครับผมนะส่วนข้างล่างนี้ก็มีที่ชาร์จ USB 2 รูเผื่อใครต้องชาร์จโทรศัพท์ก็ตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็มี power outlet ตรงนี้เนาะส่วนเกียร์ออโต้ครับลูกค้าย้ำเลยนะว่ามีกล้องถอยหลังรอบคันเป็น Bird Eye View ครับผมสามารถเลือกเลนส์กล้องดูได้แบบอิสระและรองรับเป็นภาษาไทยต่อครับลูกค้าคันนี้เป็นตัวขับ4ครับมีโหมดให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นขับ2 4 High 4 Low โอเคต่อครับผมได้ส่วนของเบาะด้านหน้าซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะหนังตะเข็บด้ายแดงครับผมนะก็อย่างว่าให้มันดูสปอร์ตให้มันดูมีอะไรจะดำทึบเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมให้มันดูมีกิมมิคเบาะมันใหญ่มากเลยนะเว้ยคนที่หนักเป็น100 โลก็นั่งสบายโอเคต่อครับผมในเรื่องของความสะอาดอันนี้ก็ต้องให้เขาข้างบนไปแล้วพวงมาลัยไปแล้วอันนี้มาถึงตรงพื้นบ้างนะพรมรอบคันเนี่ยไอ้ตรงที่เข้าตรงรุ่นเนี่ยไอ้เกรดจะอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับมีให้ทุกที่นั่งนะเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดนะนี่คือข้อดีของเขาที่ใครจะได้รถคันนี้ต่อไปก็เชื่อนะครับว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีจริงกระจกได้เป็นตัดแสงออโต้ครับลูกค้าแต่กระจกส่องไฟรุ่นจะไม่ใช่ออโต้นะเห็นไหมเป็นเปิดแบบปกติโอเคข้างหน้าประมาณนี้ออปชั่นทุกอย่าง detail ไปหมดแล้วขอลองนั่งให้ดูหน่อยว่าข้างหลังมันนั่งสบายจริงหรือเปล่ามาต่อในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับผมนะสิ่งแรกที่ขึ้นมาที่ผมสังเกตเห็นได้เลยนะที่ผมแจ้งไปผมตรงรุ่นเห็นนะเข้าลงเข้ารูปทุกจุดอย่างรอบคันเกรดเนี่ย4-5 พันมีแน่ๆแต่คุณไม่ต้องเสียตังค์ให้ไปด้วยนะครับนะจากเจ้าของเก่าเบาะหน้าไม่ก็เลยเสาบีไปแล้วผมยังนั่งสบ สบายๆผมสูงเมตร71หนัก73ไม่ว่าจะเป็น legroom headroom เหลือๆนั่งสบายไม่อึดอัดครับผมและกระจกตอนยาวด้วยนะครับผมทำให้วิสัยทัศน์ดีไม่เมารถเวลาเดินทางไกลและข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนครับลูกค้ามีแอร์แยกโซนเลยครับผมนะแยกซ้ายแยกขวาได้เลยปรับแรงลมได้ปกติข้างหน้าก็มี power outlet มาให้ 1 จุดนะครับผมรวมไปถึงที่พักแขนนะเช็คองศาให้ไหล่ไม่ตกครับไหล่ไม่ยกด้วยนะนั่งสบายแต่ต้องขอติว่าถ้าคุณไปวงไปแวะปั๊มซื้อน้ำมาสักแก้วติดแขนมึงแน่นอนอันนี้คือติไว้คือให้มันสั้นไปแต่ถามว่าองศาดีไหมดีนะส่วนข้างหลังก็มีคาร์ซีทหรือที่ติดตั้งเบาะเด็กนะครับผมติดตั้งไปได้นะโอเคไปดูหน้ารถกันทีแล้วกันนะสำหรับคันนี้ MG Extender ครับผมนะปี 2021 นะครับขับ4ไมล์130,000ค่าตัวตอนป้ายแดงเท่าไหร่ผมไม่รู้นะจำไม่ได้แต่ตอนนี้ซื้อครับผม 439,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 บาทตลอดสัญญาย้ำว่าตลอดสัญญาครับผมนะสนใจดูคันจริงได้ครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีม